รวมมือถือที่กำลังลดราคาอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคม เตรียมตัวต้อนรับนะฮะโปรโมชั่นเด็ดๆ 7.7 ของเรามีรุ่นอะไรกันบ้าง ขอไปรับชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วย เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream Only Up Let's go สำหรับในเดือนนี้นะครับก็จะมีมือถือหลายรุ่นเลยนะครับที่ลดราคาลงไปนะครับเยอะพอประมาณเลยนะฮะแล้วก็จะมีบางรุ่นที่อาจจะไม่ได้ลดเยอะแต่ก็ลดอยู่นะครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ไปเริ่มต้นกันที่รุ่นแรกกันเลยครับกับเจ้าตัว Poco M5 ตัวนี้เป็น M5 ธรรมดานะครับไม่ใช่เจ้าตัว M5s นะโดยรุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.58 นิ้วนะครับภายในหน้าจอเลือกใช้เป็น IPS LCD นะครับค่า refresh rate เนี่ยเป็น 90 Hz ในด้านของการทำงานเลือกใช้ CPU เป็น MediaTek Helio G99 นะครับตัวนี้รองรับ LTE หรือว่า 4G ปกตินะครับไม่ได้รองรับ 5G นะส่วนเรื่องของกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซลบวกด้วยเลนส์ macro 2 ล้านแล้วก็ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมา 5 ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่ให้ความจุมา 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 18 วัตต์รุ่นนี้ครับเป็นความจุที่ RAM 6 GB Storage เป็น 128 นะครับเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วนะครับในช่วงเดือนกันยานะเปิดมาในราคา 5,999 บาทนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยผู้ชมซื้อได้ในราคาที่ 4,899 บาทนั่นเองครับก็จะประหยัดลงไป 1,100 บาทนะครับถ้าได้ในราคาไม่เกิน 5,000 บาท ผมมองว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นมือถือที่สามารถใช้งาน 4G หรือว่าเอาไปเล่นเกมได้แบบลื่นๆเลยนะครับในงบประมาณนี้ถือว่าคุ้มมากนะฮะใครสนใจนะครับสามารถคลิกสั่งซื้อหรือว่าดูรายละเอียดต่างๆได้ที่ลิงก์ที่ description แล้วก็คอมเมนต์เลยนะครับไม่ใช่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะรุ่นอื่นด้วยนะฮะมาต่อที่อันดับถัดมานะครับกับเจ้าตัว realme GT Neo 2 นะครับโดยรุ่นนี้สเปคให้ขนาดหน้าจอมา 6.62 นิ้วภายในหน้าจอเลือกใช้เป็น AMOLED ครับค่า refresh rate เนี่ย 120 Hz เลย ในเรื่องของการทำงานเลือกใช้ CPU เป็น Snapdragon 870 5G นะครับตัวนี้รองรับ 5G นะครับเรื่องของกล้องเนี่ยให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวครับตัว main หลัก 64 ล้านพิกเซลมาด้วยเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่จะให้ความจุมา 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 65 วัตต์นะครับตัวนี้เนี่ยเปิดตัวไปเมื่อปี 2021 นะครับก็อาจจะดูเก่าหน่อยแต่ผมมองว่ายังสามารถใช้งานได้เพราะว่าตัวนี้รองรับเครือข่าย 5G ด้วยนะครับในเรื่องของราคานะครับความจุเริ่มต้นจะเป็น RAM 8 นะครับ Storage เนี่ยจะเป็น 128 นะครับราคาตอนเปิดตัวจะอยู่ที่ 13,990 บาทนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาที่ 1,600 กว่าบาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับจะประหยัดลงไปถึง 3,000 บาทเลยสำหรับตัวนี้นะครับผมก็เคยทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะครับใครยังไม่ไปดูไปดูซะนะครับผมก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับก็ถ้าให้สรุปง่ายๆนะครับตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ทุกสายทุกไลฟ์สไตล์เลยเล่นเกมก็ได้กล้องก็สวยนะครับจอก็ดีเสียงก็ใช้ได้เลยนะครับใครสนใจรีบนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับอันดับต่อมานะครับกับเจ้าตัว Nothing Phone 1 สเปคนะครับตัวนี้ให้ขนาดหน้าจอมา 6.55 นิ้วแผงหน้าจอเลือกใช้เป็น OLED หรือ OLED นะครับค่า refresh rate เนี่ย 120 Hz เรื่องของการทำงานเลือกใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 778G Plus 5G นะครับตัวนี้รองรับเครือข่าย 5G นะเรื่องของกล้องให้กล้องหลังมา 2 ตัวนะครับตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ Ultra Wide อีก 50 ล้านครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมา 16 ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ให้มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็ว 33 วัตต์รุ่นนี้มีความจุเดียวนะครับก็คือ RAM 8 GB Storage 256 GB นั่นเองนะครับจริงๆตัวนี้เนี่ยมันเคยเป็นกระแสช่วงที่มันเปิดตัวเนื่องจากว่าเหมือนเป็น fashion phone นะครับจริงๆก็ไม่ใช่หรอกเพราะว่าสเปคต่างๆค่อนข้างที่จะโอเค สามารถใช้งานได้อยู่นะครับแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ฮือฮาในระดับหนึ่งขาดตลาดไปช่วงหนึ่งเลยนะครับโดยตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมาเมื่อปีที่แล้วนะครับราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ 18,900 บาทนะครับราคาเปิดตัวก็ถือว่าใช้ได้ แต่ปัจจุบันนะครับสามารถซื้อได้ในราคาที่ 15,900 บาท ก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับเนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยเห็นมีข่าวแว่วๆมานะครับว่า Nothing Phone 2 เนี่ยกำลังจะเปิดตัวแล้วนะครับดังนั้น Nothing Phone 1 ก็อาจจะลดหย่อนราคาลงมานิดหนึ่งนั่นเองนะฮะมาต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับเจ้าตัว vivo V25 Pro 5G นะครับสเปครุ่นนี้ให้ขนาดหน้าจอมา 6.56 นิ้วแผงหน้าจอเลือกใช้เป็น AMOLED ครับค่า refresh rate ตัวนี้ให้มาที่ 120 Hz ในเรื่องของการทำงานเลือกใช้ชิปเซตเป็น MediaTek Dimensity 1300 5G Octa Core นะครับเรื่องของกล้องเนี่ยให้กล้องหลังมา 3 ตัวครับตัว main หลัก 64 ล้านพิกเซลมองไปด้วยเลนส์ Ultra Wide 8 ล้าน แล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลครับกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ให้ความจุมา 4,830 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็ว 66 วัตต์นะครับโดยรุ่นนี้มีความจุเดียวเลยก็คือ RAM 12 นะครับ Storage จะเป็น 256 ตัวนี้เปิดตัวเมื่อปีที่แล้วเหมือนกันนะครับราคาเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 19,999 บาทนั่นเองนะครับก็คือ 20,000 บาทมีทอนนะฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาที่ 18,000 กว่าบาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับจะประหยัดลงไปพันกว่าบาทนะครับก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับเนื่องจากว่าสเปคเนี่ยมันคล้ายๆเป็นน้องๆเรือธงเลยก็ว่าได้นะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันชิปเซตตัวนี้เนี่ยไม่ได้แรงที่สุดของค่าย MediaTek ก็ตามนะครับแต่ยังสามารถใช้งานได้เล่นเกมได้นะครับลื่นๆแรงๆเลยใช้งาน 5G ได้ด้วยนะครับมาต่อกันที่ตัวถัดมานะครับกับเจ้าตัว OnePlus 10T 5G นะครับตัวนี้เนี่ยให้ขนาดหน้าจอมา 6.7 นิ้วนะครับภายในหน้าจอเป็น Fluid AMOLED นะครับค่า refresh rate 120 Hz นะการทำงานเลือกใช้ชิปเซตเป็น Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับส่วนในเรื่องของกล้องนะครับกล้องหลังให้มาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันครับตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซลมาด้วยเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านเลนส์ macro อีก 2 ล้าน ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ให้ความจุมา 4,800 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็ว 150 วัตต์กันเลยทีเดียวเชียวนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วเช่นเดียวกันนะครับตัวความจุเริ่มต้นเนี่ยจะเป็น RAM 8 GB Storage 128 นะครับตอนนั้นเนี่ยเปิดตัวมาที่ 24,990 บาทนะครับแต่ว่าถ้าซื้อตอนนี้นะครับบอกได้เลยว่าจะซื้อได้ในราคาที่ 21,590 บาทนั่นเอง ซึ่งราคานี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเพราะว่ายุคนั้นเนี่ยเขาก็เคยเป็นเรือธงมาก่อนนะครับอดีตเรือธงนั่นแหละเพราะว่าชิปเซ็ตก็ดูนะครับ Snapdragon 8 Plus Gen 1 อดีตเคยแรงนะครับปัจจุบันก็ยังแรงอยู่แต่ว่าแค่มีตัวแรงกว่าเท่านั้นเองนะครับผมมองว่ายังสามารถไปต่อได้นะแล้วก็ราคา 21,000 บาทเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคุ้มกับสเปคต่างๆที่ได้มานะครับใครที่เป็นสาวก OnePlus เนี่ยตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับต่อกันที่อันดับถัดมาครับกับ vivo X70 นะครับตัวนี้เป็น X70 ธรรมดานะครับก็คือตัว 5G นั่นแหละสเปคนะครับให้ขนาดหน้าจอมา 6.56 นิ้วภายในหน้าจอเป็น AMOLED ครับ ค่า refresh rate 120 Hz ในด้านของการทำงานครับ เลือกใช้ CPU เป็น MediaTek Dimensity 1200 5G Octa Core นะครับ กล้องหลังให้มาทั้งหมด 3 ตัวครับ ตัว main หลัก 40 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล แล้วก็ Telephoto อีก 12 ล้านพิกเซล กล้องหน้าให้ความละเอียดมาถึง 32 ล้านพิกเซลเลยนะครับ แบตเตอรี่ให้ความจุมา 4,400 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็วอีก 44 วัตต์ โดยรุ่นนี้มีความจุเดียวนะครับ ก็คือ RAM 8 GB Storage 128 ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวเมื่อปี 2021 นะครับ ก็อาจจะนานหน่อยนะครับ2-3 ปี แต่ถือว่ายังน่าสนใจอยู่นะครับ เพราะว่าตัว MediaTek Dimensity 1200 แต่ก่อนเคยแรงมากนะครับ แต่ว่าปัจจุบันก็ยังแรงอยู่ แต่แค่มีตัวที่แรงกว่านะครับ แต่อาจจะจัดการพลังงานได้ไม่ดีเท่ากับตัวใหม่ๆ นั่นเองนะฮะ โดยรุ่นนี้นะครับเปิดตัวมาในราคา 21,999 บาทณตอนนั้นนะครับ แต่ว่าณตอนนี้คุณผู้ชมซื้อได้ในราคาที่ 15,400 กว่าบาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับ ก็จะประหยัดลงไป 6,000 ถึงเกือบ 7,000 บาทนะครับ ประหยัดมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งในซีรีส์เรือธงก็ว่าได้ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะมี X แบบ 90 แล้วก็ช่างนะครับแต่ว่าสเปคต่างๆนะครับมันยังคงใช้งานได้ดีอยู่นะครับ แล้วก็ 5G เนี่ยยังคงรองรับอยู่นะครับ แล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายของเรานะครับกับเจ้าตัว Apple iPhone 13 ครับ โดยรุ่นนี้ให้ขนาดหน้าจอมา 6.1 นิ้วนะครับภายในหน้าจอเป็น OLED นะครับหรือว่าเป็น Super Retina XDR OLED ของเขานั่นแหละครับ ค่า refresh rate ตัวนี้ตัว 13 ธรรมดาจะเป็น 60 Hz ปกตินะครับ ในด้านของการใช้งานตัวนี้เลือกใช้ชิปเซตเป็น Apple A15 Bionic นั่นเอง กล้องนะครับให้กล้องหลังมา 2 ตัว ตัว main หลัก 12 ล้าน แล้วก็เลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล กล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่ให้ความจุมา 3,095 มิลลิแอมป์พร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว 25 วัตต์นะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยเริ่มต้นจะให้แรมมาเป็น6 กิกนะครับ แต่ว่าความจุ storage เริ่มต้นก็จะเป็น 128 ผมอ้างอิงจากความจุเริ่มต้นแล้วกันนะครับ โดยรุ่นนี้เปิดตัวเมื่อปี 2021 นะครับ ก็ 2 ปีที่แล้วก็ยังถือว่าน่าใช้อยู่ เพราะปัจจุบันผมก็ใช้ 13 เหมือนกันนะ โดยรุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวมาที่ราคา 29,900 บาทนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนะครับเห็นวางจำหน่ายอยู่ที่ 24,500 บาทนะครับ ถ้าเป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับ อย่างช่วง flash sale ต่างๆเนี่ย ผมเคยเห็นมันลดสูงสุดประมาณ 23,900 ก็มีนะครับผม ซึ่งราคานี้เนี่ยคุณผู้ชมได้ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ แล้วก็ iPhone 13 เนี่ยจริงๆ มันยังคงสามารถใช้งานได้ ส่วนใครที่กังวลเรื่องจอเขียวนะครับเขาบอกได้เลยว่าประกันของเขานะครับต่อให้หมดแล้วทาง Apple เนี่ยเขามาเคลมเองเลยนะครับว่ายังสามารถไปเปลี่ยนได้ฟรีอยู่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับรวมมือถือที่กำลังลดราคาอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับยังแต่ละรุ่นเนี่ยก็อาจจะเป็นรุ่นที่อาจจะเก่าหน่อยนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมก็เลยหยิบยกมาแล้วก็ราคาเนี่ยมันลดลงไปค่อนข้างที่จะเยอะพอตัวเลยนะครับดังนั้นก็อยากจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ไปลองเลือกซื้อกันดูนะครับคือเอาไปดูก่อนก็ได้นะครับถ้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรโอ้โหไม่ได้ขายเงาะนะครับผมลองกดไปดูลิงก์ต่างๆได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดต่างๆไว้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์นี่แหละนะฮะใครสนใจรุ่นไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับฝากไปติดตามแพลตฟอร์มอื่นด้วยนะครับ YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok นะครับไปติดตามทุกช่องทางเลยนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผมดรีมโมเลอัพก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนละกัน.